สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้ววันนี้แม่ตุ๊กจะนำเสนอเมนูเปียกข้าวฟ่างค่ะ เปียกข้าวฟ่างค่ะ พอดีสั่งข้าวฟ่างมาอยากลองทำทานดู เป็นข้าวฟ่างออร์แกนิกค่ะ แต่ว่าวันนี้แม่ตุ๊กจะใส่สี ผสมอาหารสีเขียวใบเตยจ้า ให้มันเป็นสีเขียวน่าทาน เราไปดูกันเลยค่ะ ข้าวฟ่าง ล้างให้สะอาด ล้างข้าวฟ่างให้สะอาดก่อน ล้างจนกว่าน้ำจะใสจ้า อันนี้ก็ล้างจนสะอาดหลายน้ำแล้วจ้ะ หกเจ็ดน้ำให้น้ำใสละ เดี๋ยวเรานำไปต้มกันจ้า ส่วนประกอบของเราก็จะมีข้าวฟ่างออร์แกนิกค่ะ แล้วก็จะมีหัวกะทิ น้ำตาลทราย เกลือ ใบเตย อันนี้สีผสมอาหารสีเขียวนะคะ แต่ถ้าใครมีใบเตยเยอะๆ น้ำใบเตยปั่นก็ได้จ้ะ ใช้น้ำน้ำใบเตยแทนก็ได้ แต่วันนี้แม่ตุ๊กไม่มี แม่ตุ๊กเลยใช้สี ผสมอาหารเป็นสีเขียวจ้ะ มีใบเตยนิดหน่อยจ้า เดี๋ยวเราไปดูการต้มกัน ใบเตยใส่ลงไปจ้ะ รอให้น้ำเดือดจัดก่อนนะคะ ถึงจะเอาข้าวฟ่างลงไปกวน พอน้ำเริ่มเดือดเราก็เอาข้าวฟ่างลงไปจ้ะ แล้วเราก็คนเรื่อยๆ คนเรื่อยๆนะคะ อย่าให้ข้าวฟ่างติดหม้อ อย่าให้ข้าวฟ่างของเราติดก้นหม้อ วันนี้เราใช้ข้าวฟ่างออร์แกนิกนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองกลิ่นหอมเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้แม่ตุ๊กจะหยอดเป็นสีใบเตยลงไปนะคะ อันนี้เป็นสีผสมอาหารใบเตยค่ะ หยอดลงไปตอนนี้เลยค่ะ เพื่อจะให้ข้าวฟ่างของเรา กลายเป็นสีเขียวนั่นเอง เราก็กวนไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวฟ่างของเราจะสุกนิ่มนะคะ ข้าวฟ่างของเราก็เดือด เราก็คนเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ รอให้ข้าวฟ่างของเราสุกดีนิ่มดีค่ะ คนไปเรื่อยๆ ตอนนี้เม็ดข้าวฟ่างของเราก็ สุกนิ่มแล้วค่ะ เดือดเต็มที่แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันจ้า คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลละลายดีก่อนนะคะ แล้วค่อยจะปิดไฟพักไว้ ตอนนี้ข้าวฟ่างของเราก็สุกได้ที่น้ำตาลก็ละลายดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเราพักไว้ เราไปทำหัวกะทิกันนะคะ นี่ก็จะทำหัวกะทิกันค่ะ เราก็ใช้หัวกะทิสด ใส่หม้อตั้งไฟนะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ คนๆให้เกลือป่นละลายนะคะ คนเรื่อยๆนะคะ อย่าให้กะทิเราแตกมัน ถ้าแตกมันแล้วไม่อร่อยค่ะ ใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลได้นะคะ แต่นี่เราใช้น้ำตาลใส่กับข้าวฟ่างแล้วค่ะ เราก็จะทำน้ำกะทิให้มันมันนิดนึง ไว้ราดข้าวฟ่างกันจ้า โอเค เกลือละลายแล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปราดกับข้าวฟ่างกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตักข้าวฟ่างจ้า ตักข้าวฟ่างแล้วเราก็ราดด้วยน้ำกะทิเลยค่ะ ว้าว ข้าวฟ่าง ราดกะทิของเราจ้า ข้าวฟ่างออร์แกนิก เมนูหายากจ้า เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวฟ่างออร์แกนิก เปียกข้าวฟ่างออร์แกนิกค่ะ ราดน้ำกะทิ เปียกข้าวฟ่าง สีใบเตยจ้ะ วันนี้เราใส่ใบเตย เราใส่สีใบเตย เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อืม หอม หอมข้าวฟ่างค่ะ อืม ข้าวฟ่างก็จะแบบเหนียวเหนียวนิ่มๆหนึบๆค่ะ เหมือน เหมือนข้าวเหนียวค่ะ อารมณ์เหมือนแบบข้าวเหนียวเลย เขาเรียกเปียกข้าวฟ่าง กินพร้อมกับน้ำกะทิมันๆ เค็มหน่อยๆ ลงตัวค่ะ กลมกล่อมค่ะ เปียกข้าวฟ่าง เป็นข้าวฟ่างออร์แกนิก กินพร้อมกับน้ำกะทิ ออกเค็มหน่อยๆ รสชาติกลมกล่อมดีจ้ะ อร่อยค่ะ อร่อย อืม มากินด้วยกันจ้า อืม อร่อยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ เปียกข้าวฟ่างออร์แกนิกค่ะ ราดกะทิ รสชาติกลมกล่อมอร่อยเลยค่ะ เพื่อนๆชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าเมนูหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า
Time will, time will.